นี่วันนี้ผมก็มาเดินคอท่อนะครับผม ไอ คันนี้ก็เป็นรถลูกค้ามาจาก แถวแถวบางบอนสามนะครับผม ที่มาทำดิสเบรก ใส่คลิกนะครับคลิก แอล อี ดี นะครับแต่ว่าใส่ อาร์ม ADV นะครับกับที่ผมทำไว้นะครับ นี่มาที่ร้านท่อให้พี่เขาทำท่อให้นะครับ แล้วก็ชุด ชุดรองจานนะครับก็เป็น เอ่ออะแดปเตอร์เอ่อ spacer ของแบบที่ผมทำ อยู่ทุกครั้งนะครับ พอดีนะค่อนค่อนข้างพอดีมากๆนะครับ เยื้องกันนิดหน่อยนะครับ เกือบตรง เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแทบจะร้อยเลยนะครับ spacer ล้อหมุนลื่นหมุนตรงด้วยนะครับ นี่ก็รอประกอบท่อนะครับรอให้พี่ก็ ทำท่อไอเสียให้นะครับ เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปนะครับว่าออกมามันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับรูท่อเหลือรูท่ออีกรูหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ ทำนะครับรูนี้นะครับ รูนี้มันจะเยื้องกันอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ มันจะไม่ค่อยตรง เยื้องอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ ต้องปรับรูน็อตเอานะครับต้องปรับหูนี้เอานะครับส่วนรูนี้นะตรง ตรงเป๊ะรูเดียวรูบนไม่ได้ใช้นะครับ รูบนไม่ได้ใช้นะครับ นี่ใช้แค่ รูล่างรูเดียวเดี๋ยวรูบนให้พี่เขาไปทำเองนะครับ ส่วนปั๊มใหญ่ดีมากนะครับ อันนี้นิ่งมือเลยนะครับนิ่งมือเลย นี่ใส่น็อตเลดหมดเลยนะครับน็อตเลดทองนะครับ ส่วนข้างในก็เก็บเก็บประมาณนี้นะครับ หลบความคมนิดหน่อยนะครับแล้วก็รัดไว้ความยาวของสายนะครับความยาวของสายอยู่ที่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสามนิ้วนะครับความยาวนะครับ ส่วนปั๊มบนนี่พี่เขาใช้เป็นปั๊มไอ เอ็น แม็ก นะครับ มาดูท่อกันนะครับที่ไปทำมานะครับ ตอนแรกว่าจะไปปรับคอท่อเฉยๆนะครับ ทีนี้ทางร้านเขา บอกว่าปรับไม่ได้นะครับ ก็เลย เปลี่ยนคอเลยนะครับ เปลี่ยนคอเลสใหม่นะครับ ผม เป็นคอทรงนี้นะครับ เปลี่ยนคอเลสนี่ราคาช่างเขาคิด ราคาช่างเชื่อม ท่อเลสนี่เขาคิดแปดร้อยนะครับ เปลี่ยนคอนะครับ จำเป็นนะครับ มันมืดแล้วนะ มันเย็นแล้วนะครับ ก็เลยทำนะครับแปดร้อย งานก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ADV นะครับ จะลองกำเบรกให้ได้เนาะกำเบรกกำเบรกย้ำให้นะ อันนี้เดี๋ยวลองให้ลองย้ำเบรกนะว่ามันจะดิ้นมากไหมนะครับ นิ่งๆเลยครับ นิ่งๆนิ่งๆมากเลยครับ ศูนย์นี่ตรงเป๊ะนะครับ โอ้ ศูนย์ไม่ใช่ทำศูนย์ธรรมดาศูนย์ตรงเป๊ะดูตรงดิ่งตรงกลางก็ได้นะครับ อันนี้เป็นจาน จานของผมเองนะครับ ตัวนี้นะครับ จานผมเองแล้วก็ spacer นี่ผมก็ไปหามาเองนะครับ ทุกอย่างทำเองหมดนะครับ แล้วก็ สายนี่ก็เป็นผมก็เป็นคนหามานะครับ หามาไม่ได้ก็แต่ท่อนะครับ ท่อคอท่อเรา เชื่อมไม่เป็นนะครับผม อันนี้ต้องไปจ้างท่อร้อนด้วย เพิ่งมานะครับ ก็ต้องไปจ้างที่เขาเชื่อมมานะครับทำ ทำคอใหม่นะครับ ทำคอใหม่ น่าจะใช้คอเดิมเรานะครับ น่าจะน่าจะใช้ตรงที่ตรงขันน็อตคอเราของเดิมนะครับ เนี่ยรอยเขาต่อมา ที่เดิมนะครับ เป็นคอเลสไม่รู้กี่นิ้วนะครับ แต่ว่ามัน น่าจะเข้าทรงอยู่มันนะ อ่าคันนี้ทุกสวยไหมครับทุกท่านนะครับ สวยหรือเปล่าครับ แต่ผมก็ว่าสวยอยู่นะเข้าทรงอยู่คุ้มค่านะครับ กับการทำ หมดราคาแพงๆ แล้วก็ใช้เวลา ทำอันยาวนานวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายนะครับ